เป็นยำเห็ด
อันนี้เป็นยำเห็ดนะครับ จริงๆใช้เห็ดชนิดไหนก็ได้ แต่เราใช้เห็ดนางฟ้ามาลวกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เราก็มาเริ่มทำน้ำยำกัน อันนี้เป็นวิธีการทำน้ำยำนะครับ ก็คือเอาน้ำตาล
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า ช้อน ครับ เอาตวงกันเลยนี่แหละ
อ่า น้ำปลา
แล้วก็น้ำปลานะครับ น้ำมะนาว สองจุดห้า ช้อน แล้วก็น้ำปลา หนึ่ง ช้อนนะครับ เอามะนาวสอง หนึ่ง
สองจุดห้าถึงสามช้อนแล้วแต่ใครชอบเปรี้ยวไม่ชอบเปรี้ยว
สอง เอาสามเลยเอาสามเลย เดี๋ยวตามน้ำด้วยปลา น้ำปลาหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนนิดๆได้
โอเค อ่า
อ่า
โอเค
คนค่ะ
เสร็จแล้วก็เราก็คนให้มันเข้ากันนะครับ โปรดสังเกตเห็นนะครับ บนนี้จะมีผักชีฝรั่งนะครับ ก็เป็นในสวนบ้านเราเองนะครับ เราก็ซอยหอมนะครับ
ช่วงนี้
มาแล้ว แล้วก็พริกขี้หนูนะครับ ก็เพิ่งไปเก็บมาจากในสวนเมื่อกี้นี่เอง แล้วก็พริกนะครับ ใส่เข้าไป จากนั้นก็น้ำยำราด เป็นอันเสร็จแล้วมั้ยนี่
เสร็จแล้วค่ะ
อืม แค่นี้เอง
บางคน
ง่ายจัง
บางคนอยาก อยากใส่ เอ่อ ต้นหอมก็ใส่ แต่เราไม่ใส่
อืม เราไม่ใส่
สงสารเนาะลวกอยู่
นี่แหละครับ ยำเห็ดนะครับ โอเค enjoy ขอบคุณครับ